หกที่ใครจะฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ไม่ได้เนี่ยเขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยล้มเจ้าเลยถ้ายกเลิกมาตรานี้ไปแล้วคุณเจสันยังถามว่าสมมติว่าปิยบุตรธนาธรสมศักดิ์ประวินหรือใครก็ตามเอาเรื่องไปยื่นสมมติเอาเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งอะ
ครับ
ไปฟ้องต่อศาล ด้วยความเท็จใดๆก็ตามทั้งแพ่งและอาญาในกระบวนการสู้คดีท่านต้องมาประทับในข้อจำเลยมันหมิ่นพระเกียรติไหมอย่างที่ทราบการต่อสู้คดีมันใช้เวลานานท่านจะกลายเป็นเป้าโจมตีมากกว่าที่จะพิสูจน์ความจริงและสเต็ปต่อไปใครมีตังได้ทุนต่างชาติหวังทำลายชาติก็แต่งทนายฟ้องท่านทุกวันติดติดกันเหมือนทัวร์ลงในโซเชียลมีเดียนึกออกไหมว่านี่ล้มหรือไม่ล้มนะคะเขาบอกว่ายอมรับกันเถอะ การชุมนุมเนี่ยถ้าจะล้มเจ้าก็บอกว่าล้มเจ้าอย่าใช้วาทกรรมหลอกเด็กให้มาทำจัดแสดงอะไรไปวันๆน่ะนะคะ
ครับ
ข้อที่สองเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองให้ประชาชนใช้เสรีภาพแสดงความเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้นิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีเพราะวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ทุกคนคุณเจสันยังบอกว่าข้อนี้เนี่ยล้มเจ้านะหนักกว่าข้อแรกคือไม่ลงทุนเลยใช้ลูกเล็กเด็กแดงโพสต์บูลลี่พระมหากษัตริย์ทัวร์ลงทุกวันทำแบบนี้ใน Facebook ใน Instagram ตามกฎหมายเนี่ยคอมเมนต์เท่ากับแสดงความคิดเห็นวางแผนให้รอบคอบทุกคอมเมนต์บูลลี่เนี่ยมันคือผิดน่ะใช่ไหมคะคนดีๆอ่ะเขาไม่ทำกันข้อเรียกร้องของพวกคุณมันผิดกฎหมายมาแปดสิบแปดปีแล้วพวกคุณจะมาแก้ให้ถูกกฎหมายในตอนนี้ใครเขาจะไม่ต่อต้านข้อที่สามให้ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปีหกสิบเอ็ดแล้วให้แบ่งทรัพย์ออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ภายใต้การควบคุมของคลังและทรัพย์ส่วนพระองค์ที่เป็นของส่วนกษัตริย์ชัดเจนข้อนี้เนี่ยล้มเจ้าอธิบายง่ายๆเลยคือคุณพยายามจะไปยึดทรัพย์ของท่าน ไม่ต้องอ้างกฎหมายใดๆเจตนามีอยู่แล้วไประรานทรัพย์สินของพระองค์ซึ่งมีมายาวนาน
ครับ
นะคะข้อที่สี่ปรับลดงบประมาณแผ่นดินจัดสรรให้กับกษัตริย์ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจข้อนี้เนี่ยท่านมีภารกิจโครงการช่วยเหลือประชาชนมากมายถ้าไปลดเงินท่านลดโครงการคนตกงานข้อที่ห้ายกเลิกส่วนราชการในพระองค์คือส่วนราชการในพระองค์เนี่ยมีหน่วยรักษาความปลอดภัยคือถ้าและองคมนตรีถ้าหากว่าคุณไปมองที่ผู้นำในต่างประเทศสิเขามีงบประมาณในการที่จะดูแลอารักขา วี ไอ พี
ครับ
ซึ่งเป็นงบที่มหาศาลแล้วเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินจะไม่มีบ้างเลยเชียวหรือ
อืม
คณะองคมนตรีเนี่ยถ้าไม่มีเลยก็คือเท่ากับตัดแขนตัดขาท่าน
ครับ
นะคะข้อที่หกให้ยกเลิกการบริจาคเลยรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศล ข้อนี้เขาบอกว่าคนเขาบริจาคเนี่ยเขาศรัทธา แล้วเงินบริจาคเนี่ยพระเจ้าอยู่หัวก็แสดงให้เห็นเลยว่านำไปเป็นนำไปประกอบสาธารณกุศลอันนี้เจตนาล้มแบบสุดขั้วมากนะคะแนะนำว่าควรที่จะเลิกบริจาคให้กับพรรคการเมืองหรือเอาไปให้นักการเมืองที่มันชั่วจะดีกว่าข้อเจ็ดยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอันนี้เห็นเลยว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทั้งองค์เก้าและองค์สิบท่านวางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดข้อแปดยกเลิกประชาสัมพันธ์เชิดชูกษัตริย์บอกว่าคุณกำลังปิดกั้นสื่อนะ
ครับ
ถ้าหากว่าจะทำเรื่องสื่อดีๆเช่นโครงการดีๆของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทำไม่ได้เลยใช่ไหมนะคะแล้วก็ข้อที่เก้าไปสืบหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องการสังหารเข่นฆ่าราษฎรถามว่าอันนี้มีหลักฐานอะไร
อืม
เป็นการใส่ร้ายพระเจ้าอยู่หัวข้อที่สิบห้ามมิให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหารอันนี้ก็ใส่ร้ายจงใจเรียกร้องความเกลียดชังสะท้อนเจตนาชัดเจนมากคือข้อเรียกร้องเนี่ยคุณเจสันยังสรุปแล้วว่าข้อเรียกร้องสิบข้อของธรรมศาสตร์และการชุมนุมที่ลุงประกาศเนี่ยเป็นข้อเรียกร้องที่มีแต่กลิ่นอายของความเครียดแค้นเกลียดชังฝังอยู่ในทุกตัวอักษรและไม่แปลกใจที่ประชาชนออกมาต่อต้านข้อเรียกร้องนี้นะคะเอาล่ะค่ะหมดเวลาของเราแล้วแม้อยากจะเล่าเรื่องสุดท้ายให้ฟังคือท่านทูตนฤทธิ์โรจน์เนี่ยท่านเขียนน่ารักมาก
ครับ ครับ
เรื่องติ๋มกนวลเล่าสั้นๆท่านท่านอดีตทูตอาร์เจนตินาท่านเขียนเอาไว้เรื่องติ๋มกนวล ติ๋มกนวลเป็นแม่ลูกกันปิดร้านเลยใส่เสื้อสีเหลืองไปรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่หนึ่งโอ้โห รถพระที่นั่งผ่านเนี่ยติ๋มกนวลแม่ลูกเนี่ยร้องไห้แบบดีใจได้กราบพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
ทันทีทันใดนั้นเนี่ย แม่เนี่ยก็บอกกับลูกสาวว่า ติ๋มเมื่อกี้ทันเห็นเลขรถท่านไหม
อ๋อ <laughs>
ไทยแท้แต่โบราณเลยล่ะ
ครับ
รักในหลวงก็รัก เลขรถก็อยากจะเห็นปรากฏว่ากราบทั้งแม่ทั้งลูกเงยหน้ามาไม่ทันเห็น
ครับ ไม่ทันแล้ว <chuckles>
เอารถลุงตู่ไปก่อนละกันหมดเวลาแล้วนะคะเจอกันทุกวันเที่ยงตรงคงมั่นค่ะตั้งแต่เที่ยงตรงถึงบ่ายสองพี่ปองกับน้องปิงลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ